ดวงความรักสองราศีจะชอกช้ำกับความรักเพราะคนรอบข้าง ได้แก่ชาวราศีมีน ชาวราศีมีนเป็นผู้ที่มีจินตนาการที่ไม่เหมือนใคร บางครั้งมักเป็นคนที่ตัดสินใจไม่ค่อยเด็ดขาดหรือชอบลังเล จนอาจทำให้เกิดปัญหาขัดแย้งกับคนรักได้ ชาวราศีพฤษภนั้นเป็นผู้ที่ชอบดูแลและดูแลเอาใจใส่บริวารครอบครัวหรือคนรักได้เป็นอย่างดี ข้อดีของชาวราศีพฤษภคือชอบเก็บหอมรอมริบจึงทำให้มีทรัพย์สินทรัพย์สมบัติที่มากขึ้น ชาวราศีพฤษภจะปฏิบัติดีต่อคนรักเสมอ แม้บางครั้งจะขัดแย้งกันบ้างก็ตาม ในช่วงนี้อิทธิพลของดาวเสาร์ส่งผลต่อชาวราศีมีนและชาวราศีพฤษภทำให้ช่วงนี้ควรต้องระวังในการที่จะฟังใครให้มากเป็นพิเศษ ควรฟังหูไว้หู หากมีใครมาพูดเกี่ยวกับคนรัก ในทางที่ทำให้เรารู้สึกเป็นทุกข์ เพราะสุดท้ายแล้วคุณเองอาจจะเป็นคนที่เสียใจที่สุดเนื่องจากในช่วงนี้คุณมีเกณฑ์ที่จะได้พบกับผู้หวังดีประสงค์ร้ายในด้านความรักความสัมพันธ์ จึงควรมีสติให้มาก หวังว่าทุกคนจะนำคำทำนายไปเป็นแนวทางวางแผนชีวิต ควบคู่ไปกับการใช้สติ ตั้งอยู่บนความไม่ประมาท แล้วชีวิตจะราบรื่น ดวงเปิด ดวงปัง แน่นอน